สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนราศีสิงห์และคณาสิงห์สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดาวมฤตยูนะครับโคจรถอยหลังจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษ ในวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจนถึง กลางมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงในรอบเจ็ดปีอย่างไรบ้างและส่งผลกระทบอย่างไรกับเรารวมถึงเขาเรียกว่าวิธีการแก้นะครับจะเป็นอย่างไรเรามาติดตามและฟังกันเลยครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับรวมถึงติดตามด้วยนะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ Believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องรวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้ครับ โอเคเรามาดูจุดกำเนิดกันก่อนนะครับอยู่ที่ตนุสีแดงตรงนี้ที่ตะวันตกเฉียงใต้ขยายมาเป็นสิงห์สิงห์หมายถึงเจ้าป่าธาตุไฟหมายถึงการพุ่งขึ้นในทางธาตุนะนะครับ ธาตุไฟสังเกตดูว่ามันจะลุกขึ้นใช่ไหมครับจากเตี้ยๆยิ่งลมแรงไฟก็ยิ่งสูงขึ้นนะครับแต่ราศีสิงห์คือไฟลามทุ่งคำว่าไฟลามทุ่งคืออะไรไฟลามทุ่งคือไฟเสถียรไฟที่มันไหม้ป่าคำว่าไฟไหม้ป่าแปลว่ามันดับได้ยากก็คือไฟที่มันเสถียรตลอดเวลาถูกไหมครับอ่าไฟไหม้ป่าคือไฟที่เสถียรนะครับเพราะว่าอะไรลามจากจุดหนึ่งพอมันไหม้หมดแล้วปุ๊บไม่มีอะไรที่จะเป็นเชื้อเพลิงมันได้แล้วมันก็ลามต่อไปเรื่อยๆหรือไม่ก็ตามกระแสลมถ้ายิ่งลมแรงมันก็ยิ่งติดไฟไปเรื่อยก็กลายเป็นว่าไหม้ทั้งเขาไหม้ทั้งคืออย่างออสเตรเลียเนี่ยไหม้แทบจะแบบ จุ่มหนึ่งของเอ่อประเทศเลยครับคือใหญ่มากกว้างมากใช่ไหมครับเห็นพวกสัตว์หนีตายเยอะจิงโจ้กระโดดอย่างเงี้ยนะครับเราจะเห็นกันเลยจากข่าวเนาะแล้วก็ไหม้บ่อยด้วยนะส่วนเมืองไทยเราก็คือเชียงใหม่ที่ไม่นานผ่านมาเนี้ยก็คือเนี่ยเข้าฤดูหนาวแล้วเนี่ย มันก็น่ากลัวอยู่ เรื่องของควันไฟเรื่องของอะไรเงี้ยแต่ผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเผาเลยครับเผาขยะกันเยอะแยะเนี่ยคือเออเราภูมิแพ้ก็อืมรับมาเต็มๆไม่อยากดราม่าเดี๋ยวจะว่าดราม่าอืมโอเคทีนี้ก็กลายเป็นว่ามันก็มีปัญหาตรงนี้แหละดังนั้นเนี่ยราศีสิงห์คือความทะเยอทะยานธาตุไฟคือความทะเยอทะยานจึงเป็นคนที่ชอบที่สูงหมายถึงรักเกียรติรักศักดิ์ศรีรักความ ที่เป็นตัวเรากลายเป็นว่ามันก็เลยทำให้เราอ่ะเป็นคนหยิ่งผยองทำเป็นคนที่ต้องการความสำเร็จอะไรประมาณนี้ครับแต่เป็นราศีที่มีอำนาจนะเพราะเป็นราศีที่มีอำนาจที่สุดในสิบสองราศีเพราะธาตุไฟมันเป็นราศีอำนาจนั่นเองประมาณนี้จบนะครับเดี๋ยวจะว่านอกเรื่องไปเยอะทีนี้เรามาดูเรื่องของดาวมฤตยูบ้างให้คือให้เก็บเคล็ดในเรื่องของดาวประจำตัวไปก่อนนะครับต่อไป ดาวมฤตยูโคจรในราศีพฤษภในตอนนี้อยู่ในเรือนกัมมะถอยหลังลงเรือนสุภะบอกเลยนะว่าคนราศีสิงห์ไม่ได้เสียมากนะครับบอกเลยว่าไม่ได้เสียมากแต่ จะเสียมากเสียน้อย กว่านั้นน่ะ ก็คือต้องไปดูในพื้นดวงชะตากำเนิดอย่าลืมว่าวันเดือนปีเกิดของเราก็คือดวงพื้นดวงกำเนิดเนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้ว่าพื้นดวงกำเนิดคืออะไรวะเนี่ยก็คือพื้นดวงกำเนิดก็คือ วันเดือนปีเกิดที่เราตั้งดวง พอเวลาบอกว่าผูกดวง จะคิดว่าคือมีคนคิดว่าเอาคนสองคนมาผูกติดกันเขาเรียกว่าสมพงษ์ครับอันนั้น ดวงสมพงษ์แต่อันนี้หมายถึงดวงผูกดวงหมายถึงการตั้งดวงนะครับอ่าประมาณนี้ต้องเข้าใจด้วยคนละเรื่องนะครับการการผูกเอาคนสองคนเอาคู่รักกันมามาเป็นแบบเออเป็นเนื้อคู่กันให้ให้อยู่ด้วยกันให้คล้ายๆกับคุณใส่ที่เป็นตุ๊กตาสองตัวแล้วมัดนะครับคล้ายๆแบบนั้นน่ะเขาจะคิดอย่างนี้แต่ตามจริงไม่ใช่มันหมายถึงการผูกดวงสมพงษ์นะครับการผูกดวงสมพงษ์ผมไม่ทราบว่าเป็นยังไงผมไม่เคยทำเพราะคิดว่ามันก็มันจะใช้ได้จริงหรออะไรประมาณนี้เพราะผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องของที่ไม่มีจริงผมชอบเรื่องที่มันมี paper รองรับมากกว่านะครับประมาณนี้ แต่ถามว่าชอบไหมชอบชอบเรื่องแบบนี้แต่ไม่ได้ไม่ได้หลงไหลในทางนี้นะครับแต่ผมหลงไหลเรื่องของอ่าสถานที่อะไรแบบนี้มากกว่าอย่างเช่นอ่าพีระมิดเนี่ยพีระมิดเนี่ยครับแล้วก็หมายถึงเอ่อ เขาเรียกว่า เมืองโบราณต่างๆอันนี้ชอบอืมประมาณนี้ โอเคประมาณนี้ที่เรามาดู อย่างที่บอกไปว่ามันไม่ได้เสียมากกรรมะหมายถึงการงานปัจจุบันกรรมถอยหลังลงเรือนสุภะผู้ใหญ่ผู้ช่วยเหลือผู้อุปถัมภ์หมายถึงความสำเร็จหน้าที่ตำแหน่ง ตำแหน่งหน้าที่นะครับแล้วก็หมายถึงความสุขความเจริญ กรรมะถอยหลังเรือนสุภะแปลว่าการกระทำของเราเนี่ยมาดีแล้ว แต่ มันคือมองเห็นอนาคตลำไรแล้วมันจะเป็นเรื่องเดิมที่เป็นรอบหกปีครึ่งเจ็ดปีมาเนี่ยครับอ่ามันจะเป็นเรื่องนั้นมันจะเป็นเรื่องเดิมมันจะเป็นเรื่องเก่าการถอยหลังแปลว่าถอยหลังกลับไปในสิ่งอดีตแต่อย่าพูดอันนี้ก่อนผมกลัวผมลืมดาวมฤตยูเนี่ยอย่าคิดว่ามันร้าย เพราะว่ามันมีทั้งดีและร้ายมันหมายความว่าดาวทุกดวงเป็นสีเทาครับเหมือนมนุษย์เราทุกคนเป็นสีเทาไม่มีใครชั่ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่น ใครที่ชั่ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือพวกที่แบบกราดยิงอะครับทั้งโคราชทั้งหนองบัวลำพูเนี่ยคือคนเหล่านี้ก็คือไม่ควรจะเก็บไว้บนโลกใบนี้เพราะไม่มีใครต้องการก็จะวิสามัญนะครับอะไรประมาณนี้ก็หมายความว่าเขาดำแล้วเขาไม่เขาไม่เทาอะครับอ่าแต่ถ้าเป็นการอ่าขโมย เป็นการขโมยทรัพย์เป็นการหลอกลวงอะไรพวกเนี้ยมันยังเป็นการยอมกันได้อยู่หมายความว่ามันไม่ได้ทำผิดร้ายแรงซะจนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อาจจะผิด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อย่างเงี้ยครับอ่าแต่คนที่ฆ่าคนเนี่ยก็สีเทาแล้วครับก็คืออาจจะมีการประหารชีวิตในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะฉีดยาไม่ว่าจะเป็นแขวนคอจะเป็น ประหารอะไรก็ตามนะครับก็คือเนี่ยพวกนี้คือสีเทาเออสีดำนะครับหมายถึงจะต้องให้เขา ไม่อยู่บนโลกใบนี้แต่มันมีสองอย่างหนึ่งคือเสียชีวิตก็คือตายไปจากโลกใบนี้กับอีกประเภทหนึ่งก็คือ เข้าทางธรรมทางธรรมเนี่ยในทางโหราศาสตร์เนี่ยจะพูดถึงการตัดตัดออกจากโลกใบนี้เขาเรียกว่าตัดอวิชชาตัดอวิชชาเนี่ยเดี๋ยว ประมาณปีใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะมีเทพองค์หนึ่งที่เป็นเป็นคนที่ทางจีนนะแต่ตามจริงเป็นพระพุทธศาสนาเหมือนกันแต่เป็นของทางอธิเบตแล้วกันทางทิเบตที่จะมีการจับจับดาบนะครับดาบตัวนี้เอาไว้ตัดอวิชชาก็คือตัดรักโลภโกรธหลงก็คือพูดง่ายว่าใครที่ช็อกนะครับใครที่ช็อกกับ เหตุการณ์ในชีวิตครั้งใหญ่อ่ะ ก็จะเป็นคนที่บวชตลอดชีวิตหมายถึงหันเหชีวิตเข้าสู่ทางธรรมแปลว่าตายจากโลกอ่านี่ทางพุทธศาสนาและโหราศาสตร์จะบอกแบบนี้หมายถึงการไม่ใช่แค่ตายอย่างเดียวนะครับแต่หมายถึงการตายจากโลกก็คือเข้าทางธรรมนั่นเองครับอ่าหมายถึงว่าไม่จะไม่ เขาเรียกอะไรไม่ ลาสึกออกมาแล้วนะครับหมายถึงอยู่ในพระพุทธศาสนาตลอดชีวิตอ่านั่นแหละก็คือคนเหล่านี้นะครับเขาเรียกว่าตายจากทางโลกนะครับ โอเคประมาณนี้ทีนี้ กรรมสุภะยังหมายถึง การงานที่เกิดความผันผวนเรื่องของผู้ช่วยเหลืออันนี้ระวังให้ดีมันมีดีมีเสียอย่าลืมนะครับแต่จะดีหรือจะเสียอยู่ที่พื้นดวงของเรากลับไปดูพื้นดวงครับใครไม่แน่ใจสงสัยกลัวก็แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูครับจะได้รู้ว่าตัวเราเนี่ยจะดีหรือจะเสียจะแก้ไขยังไงถ้าเสียนะครับ ทีนี้ อย่าลืมว่าการงานทำให้เกิดผู้ช่วยเหลือก็ได้ แล้วก็เกิดความที่ผู้ช่วยเหลือนั้นหายไปก็ได้หมายความว่า แต่ต้องระมัดระวังอย่างนี้ครับดาวมฤตยูแปลว่าพลิกผันเนาะหมายความว่าใครมีผู้ช่วยเหลือจะหายไปใครที่ไม่มีผู้ช่วยเหลือกลับมีผู้ช่วยเหลือขึ้นมาแทนเพราะดาวมฤตยูมันแปลกประหลาดมันกลับตรงกันข้ามครับอย่างเช่นใครมีความสำเร็จจะเกิดผลที่ drop ลงใครที่ drop อยู่แล้วหมายถึงเป็นคนที่ ชีวิตนี้ไม่ได้ ไม่ได้จะดีอะไรกับเขาสักทีก็จะพลิกให้เกิดผู้อุปถัมภ์ขึ้นมาแต่จงจำไว้ว่าแค่สามเดือนครึ่งครับมันเป็นแค่โอกาสเดียวเท่านั้นไม่ได้หมายความว่าจะได้โอกาสนี้ตลอดกาลนะหรือเจ็ดปีนะไม่ใช่เพราะมันถอยหลังแค่สามเดือนครึ่งมันหมายความว่าคุณจะได้โปรเจกต์ที่ใหญ่ ครั้งเดียวเท่านั้นถ้าคุณทำได้คุณก็ อัปเกรด skill ตัวเองขึ้นมาระดับหนึ่งแต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะอัปเกรดจนแบบ หลุดพ้นจากความเป็นตอนนี้ไม่ใช่แต่หมายความว่าเราจะทำให้แบบว่ามีจุดจุดหนึ่งที่ทำให้เราพอใจเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราว่าเออเราได้สักทีนะอย่างเงี้ยครับจากที่มันลำบากมานานอย่างเงี้ยครับอ่ามันเป็นอย่างเงี้ยมฤตยูเนี่ยมันแปลกประหลาดแต่ต้องไปดูในพื้นดวงด้วยนะครับว่ามันมีดาวคู่ศัตรูคู่ไร้กาศ อ่าทำมุมกับดาวมฤตยูหรือเปล่าอย่างเช่นตอนเนี้ยอย่างชาร์ตเนี่ยจันทร์กับราหูเนี่ย ไม่ดีครับเป็นคู่หนี้สินพอดาวมฤตยูเข้ามาปุ๊บเนี่ยจบเลยหมายถึงพลิกผันให้เกิดหนี้สินนะครับแต่วิธีการแก้ก็มีอย่างเช่นวิธีการแก้แก้ไขนะครับก็คือการที่แบบว่าทำอะไรใช้ระยะยาวเข้าไว้นะครับประมาณนี้แล้วจะดีอ่า ทีนี้ ใครที่หวังรอตำแหน่งนะครับช้าล่าช้าได้นะครับแต่ล่าช้าสามเดือนครึ่งนะครับแล้วจะดีขึ้นหรือบางทีก็อาจจะได้ภายในสามเดือนครึ่งก็ได้มันแล้วแต่ดาวไงแล้วแต่ดาวในพื้นดวงนะครับแต่โดยเขาเรียกว่าภาพรวมที่ผมจะพูดถึงจำไว้ว่านี่คือแค่ภาพรวมไม่ใช่เราทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะอย่าลืมว่าดาวแต่ละคนไม่เหมือนกันอ่า ทีนี้ ดาวราหูเนี่ย มาจากเรือนปัตตนิปัตตนิสุภะแปลว่า เจริญจากคู่ความว่าเจริญจากคู่หมายความว่า คู่พาเจริญพอดาวมฤตยูเข้ามาปุ๊บเนี่ยพลิกผันทำให้เราถ้าเราเจอคู่ในช่วงนี้พอดี หรือถ้าเราเจอคู่ที่ หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้จะดีที่สุดแต่ช่วงนี้คู่เจอคู่ไม่ดีนะครับเพราะมันจะมีการผันผวนแต่มันมีช่องแก็บเล็กๆนิดนึงตอนที่ดาวมฤตยูเดินดีในเรือนสุภะเนี่ย อ่าประมาณกุมภามีนาเนี่ยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจเรื่องวันนะครับแต่หมายถึงกุมภามีนาเนี่ยเพราะดาวกำลังจะเดินข้ามมาสู่ราศีพฤษภละดังนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ดีเหมือนกันนะเป็นช่วงปลอดนะครับไม่ใช่ว่าจะร้ายสามเดือนครึ่งเลยนะแต่หมายความว่าสามเดือนครึ่งเนี่ยต้องให้ระวังแค่นั้นเองนะครับเพราะมันจับทิศจับทางไม่ได้เพราะผมจำวันที่ไม่ได้นั่นเองนะครับผมเป็นคนขี้ลืมอ่าดังนั้นเนี่ยจำไม่ค่อยได้นะครับว่ามันวันไหนกันแน่เอาประมาณว่าหนึ่งสัปดาห์โดยประมาณนะครับก็ให้ระวังตรงจุดนั้น รอได้รอนะครับความสำเร็จเนี่ยเกิดขึ้นแน่แต่ต้องรอนิดนึงนะครับ แต่จงจำไว้ว่าจะได้ไม่ได้อยู่พื้นดวงและ ต่อให้เราไม่มีพื้นดวงที่ดีเราก็สำเร็จได้นะจำไว้ว่าวิชาโหราศาสตร์มีไว้เพื่อแก้ยังไงก็แก้เอ่อนี่ก็มีความเขาเรียกว่ามันความชัดเจนแน่นอนอย่างเช่น การที่เราจะทำให้เราเอ่อมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่ดวงมันบอกมันมันไม่ได้อะมันแย่ แต่ว่าเราอ่ะก็ต้องพยายามครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นไม่จริงบอกเลยว่าไม่จริงความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น จริงครึ่งหนึ่งไม่จริงครึ่งหนึ่งเพราะการทำผิดที่ผิดเวลาถือว่า ล้มเหลว ต่อให้ขยันแทบตายยังไงก็ไม่สำเร็จครับหรือสำเร็จช้าอาจารย์ผมเนี่ยท่านหนึ่งเนี่ยเป็นคนเปิดโลกเปิดกะโหลกผมเลยนะครับอาจารย์ท่านเนี้ยจะบอกว่า จริงไหมใครทำถูกที่ถูกเวลาปีเดียวก็รวยนะอาจารย์บอกแบบนี้ก็ใช่ครับเพราะว่าหยิบจับอะไรโอ้โหทำแทบไม่ทันน่ะวิ่งกันขาขวิดเลยอย่างเช่นร้านอาหารนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยผลิตแล้วผลิตอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกหนังสือนี่ตีพิมพ์แล้วตีพิมพ์อีกอย่างเงี้ยครับอ่าอย่างบุพเพสันนิวาสตอนนั้นนะเนาะก็ดังก็ตีพิมพ์เยอะแยะมากมายเลยครับจนแบบตีหลายครั้งเลยตีพิมพ์หลายครั้งเลยนะครับประมาณนั้นทีนี้ถ้าเผื่อแบบ เอ่อก็อย่างเงี้ยต้องระวังนะครับก็หมายความว่าเราต้องพยายามใส่ใจ แล้วก็พยายามคาดการณ์ดีๆนะครับวิธีการแก้ที่ดีที่สุดคือการวางแผนล่วงหน้าการเรียนรู้ในทุกๆสิ่งที่เราจะทำไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ แต่ว่าผมยังเป็นคนเรียนรู้ไปเรื่อยๆคือเห็นอะไรน่าสนใจก็จะเรียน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 ตลอดนะครับก็รู้แบบเป็ดนะครับผมเป็นคนรู้แบบเป็ดไม่ได้รู้แบบลึกแต่รู้เยอะรู้มากก็หมายถึงวิธีการแก้มันได้ไงถูกไหมครับ จำไว้ว่าเวลาดูโหราศาสตร์เนี่ยจะดูแค่ความแม่นหรือไม่แม่นนะครับให้ดูด้วยว่าเขาอ่ะมีการทัศนะในการแก้ไขอ่ะ เอ่อเขาแก้ยังไง คนที่ไม่พูดเรื่องการแก้ไขเนี่ย คือผมแนะนำว่าอย่าไปดูดีกว่าเพราะอะไรไหมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะแก้ให้เราได้ปะ อ่าบางทีเก่งมากคือคุณต้องเข้าใจนะว่าการแก้ไขกับการพยากรณ์เนี่ยคนละเรื่องนะครับ คนบางคนสามารถเก่งได้ทั้งสองได้อย่างทั้งสองอย่างได้แต่ผมอยากเก่งเรื่องของการแนะนำการแก้ไขมากกว่าการพยากรณ์แต่การพยากรณ์ไม่แปลว่าแบบ เอ่อไก่กาปลากระป๋องขนาดนั้นแต่หมายความว่าเขามีหลายคนก็มาคอมเมนต์ข้างล่างว่าตรงตรงตรงขนาดเป็นแค่ภาพรวมไม่ใช่ดูดวงส่วนตัวดูดวงส่วนตัวบางคนก็บอกว่า ใช่ทุกอย่างที่อาจารย์บอกอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่ามาขายของอะไรแบบนี้นะครับไม่ได้หมายถึงว่ามามาอวดตัวให้ฟังนะแต่แค่รีวิวให้ฟังว่ามีนะครับแล้วก็หลายคนด้วยแต่ก็บางคนก็เงียบก็ไม่รู้ว่าตกลงเขาแต่เขาก็ถามไปเรื่อยๆนะแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันตรงหรือไม่ตรงเพราะเขาไม่พูดออกมานะครับเพราะคนบางคนเนี่ยไม่ชอบพูดคนบางคนเนี่ยพูดทุกอย่างที่ได้ยินอ่าอะไรเงี้ยโอ้ใช่อาจารย์ตรงใช่แบบนั้นแหละเอออะไรแบบนี้ครับก็มีเพราะมีคนมารีวิวแม้กระทั่งแบบว่า วันที่ผมบอกอะตรงเป๊ะเลยแต่ผมไม่คาดหวังนะอย่าอย่ามาคาดหวังกับผมเรื่องของวันที่แบบตรงเป๊ะเป๊ะเนี่ยแต่เผอิญมันตรงเฉยๆเข้าใจไหมครับอ่าขนาดผมยังพยากรณ์ผมยังไม่ทราบเลยว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่าแต่สุดท้ายมันก็เป็นสองสามคนแล้วครับที่มาบอกว่าวันที่ผมกำหนดเนี่ยถูกเป๊ะเลยนะครับประมาณนี้แค่รีวิวให้ฟังไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ ก็บอกแล้วว่าการพยากรณ์ผมไม่ได้เก่งมากแต่ เด่นเรื่องของการแนะนำมากกว่าแต่บางอย่างก็ก็ต้องเข้าใจนะว่าผมไม่เคยเจอผมก็ไม่สามารถแนะนำได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เอาเป็นว่าผมพยายามเอาตัวเองเนี่ยไปเป็นลูกค้าแล้วคิดว่าแล้วก็จากทัศนคติของเขาครับแล้วก็คิดว่าถ้าเป็นแบบนี้เขาจะคิดยังไงแล้วจะแก้ไขยังไงจะต้องเจอใคร อ่าและดูในดวงด้วยดวงจะเป็นตัวบอกครับ ผมพยากรณ์ไม่เก่งไม่เป็นไรคุณมีปัญหาอะไรผมจับดาวปุ๊บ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 ผมก็รู้แล้วว่ามันได้ตำแหน่งที่ไม่ดีและอะไรที่จะดีช่วยเหลือเขาอยู่มีคู่มิตรมีคู่ศัตรูอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้ครับก็สามารถแก้ได้แล้วตามจริงเนี่ย ไม่ต้อง อ่าไม่ต้องอะไรมากเลยก็คือถามปัญหามาแล้วเราก็จับดาวแล้วก็แก้ไขตามนั้นก็แค่นั้นเองครับก็จบแล้วเนาะประมาณนี้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ